สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทตายค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
มาติดตามเรื่องราวข่าวสารอัปเดตกันได้เป็นประจำทุกวันนะคะคุณผู้ชมคะ เริ่มต้นกันที่ช่วงแรกของรายการกันก่อนนะคะ ช่วงสาระน่ารู้ในวันนี้ เริ่มกันที่สาระแรกในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเวียดนามนะคะ คุณดำริวิริยกุลค่ะ ยังมีรายงานจากงานฉลองครบรอบ 20 ปี ความสัมพันธ์สื่อมวลชนเวียดนามกับไทย ที่โรงแรมเมเรียคุงฮานอยนะคะ ซึ่งในการฉลองในครั้งนี้ทางสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ก็ได้เชิญนางสาวปริศนากัมพูสิริ นางสาวไทยปี 2555 นะคะ พร้อมกับนางสาวปุณณิสาสิริสัง รองอันดับ 1 และนางสาวณัฐอรโสพล รองอันดับ 2 ไปทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรม ทูตการท่องเที่ยวและทูตการค้า เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานด้วยนะคะ พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมเผยแพร่ด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ระหว่างเวียดนามและไทยอีกด้วยเลยค่ะ โดยได้รับความสนใจจากแขกผู้ใหญ่และสื่อมวลชนเวียดนาม ร่วมกันขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอย่างคึกคักกันเลยละค่ะ
ต่อกันที่สาระที่ 2 ของเรานะครับ ไปกันที่ประเทศสิงคโปร์ครับทางด้านของนายมารุตจิตปฏิมา เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ครับ ก็ได้เป็นประธานเปิดงานเสวนาโต๊ะกลมประจำปี ระหว่างหน่วยงาน IE ของสิงคโปร์นะครับ ร่วมกันกับสำนักงานส่งเสริมการลงทุน หรือว่า BOI ของไทย โดยงานนี้ครับก็มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมงานเสวนากันเป็นจำนวนมากแล้วก็การเสวนาในปีนี้ก็ได้ให้ความสำคัญนะครับกับการส่งเสริมความร่วมมือด้านคมนาคม แล้วก็โลจิสติกส์เป็นหลัก ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลไทย ในการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาระบบการขนส่งภายในประเทศ โดยครั้งนี้ครับยังมีการย้ำถึงเรื่องของการเชื่อมโยง ระบบคมนาคมขนส่งของไทยและภูมิภาคที่จะมีการลงทุนด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวที่มีการจัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ครับ
ช่วงนี้นะคะเราไปต่อกันที่ช่วงของสัมภาษณ์พิเศษค่ะ และนาทีธรรมนาทีทองกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุพจน์วรมาลีนะครับน้องผู้ชมอยู่ที่เมืองซิดนีย์ออสเตรเลียครับวันนี้อยู่กับผู้จัดการทัวร์นะครับบริษัทจำปีทราเวลครับคุณวีรพันธ์วิบูลย์พันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณวีรพันธ์หรือว่าคุณปาล์มนะครับ
ครับผมฮะ
คุณปาล์มเล่าที่มาหน่อยครับว่าธุรกิจจำปีทราเวลนี่มีก่อตั้งมานานหรือยังครับ
ก็สำหรับ Jumpee Travel นะครับปีนี้จะเข้าสู่ปีที่ 7 แล้ว
ครับ
นะครับผมอยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย
ครับ
นะครับผมอยู่ในย่านชุมชนไทยเลย
ครับ
นะครับ
ส่วนใหญ่ธุรกิจด้าน Jumpee Travel นี่ทำธุรกิจทัวร์เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ หรือว่าเป็นขายตั๋วหรือว่ายังไงครับ
ต้องแจ้งก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ยเราทำธุรกิจเป็นประเภทของตั๋วเครื่องบินก่อนเพราะว่าที่นี่โชคดีว่าคนไทยค่อนข้างเยอะครับแล้วก็จะมีการบินไปแน่นอนกลับเมืองไทย
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาจะซื้อกับ เอเจนต์ที่
ต่างชาติ
ไม่ใช่พูดภาษาไทยใช่ใช่แล้วก็เลยเริ่มต้นตรงนี้มานะครับผมแล้วก็ได้รับความนิยมเรื่อยมานะครับแล้วก็มีขยายส่วนงานของการดูแลเป็นการท่องเที่ยวด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนหรือว่า
ครับอือฮึ ครับ ครับ
ผู้ที่สนใจมาเที่ยว ในซิดนีย์ออสเตรเลีย
ครับ
นะครับผมเราก็จะเป็น advice ได้
ปกติแล้วลูกค้าของเราจะเป็นใครบ้างครับที่เป็นใช้บริการ
เบื้องต้นเลยเราเป็นบริษัทคนไทยนะครับผมเราอาจจะ
ครับ
ดึงดูดกลุ่มลูกค้าคนไทยมากเป็นพิเศษก่อนนะช่วงแรกก็เรียกว่า
ครับ
80% จะเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นน้องนักเรียนหรือจะมาจากเมืองไทยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักก็ทำให้มีตลาดออสเตรเลียหรือคน local ที่นี่มาใช้บริการด้วย
อือฮึ ครับ อืม ครับผม
ครับ
ส่วนนักเรียนเนี่ยที่มาใช้บริการนี้เขาจะเป็นได้ราคาพิเศษนักเรียนไหมฮะหรือเป็นลักษณะแบบไหน
คือเบื้องต้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราก็คือว่าเราต้องการดูตั๋วเครื่องบินที่ราคาพิเศษ
ครับ
ให้ก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดนักเรียนหรือเปล่า
ครับ
ก็ตามนะครับผมก็ ราคาเนี่ยเราดูราคาที่ดีที่สุดซึ่งแล้วแต่สายการบินเราจะมีหน้าที่เป็น
ครับ
advisor เหมือนเป็นพี่เลี้ยงอะครับผมว่า
อ๋อครับผม
สายการบินไหนที่มีโปรโมชั่นดีราคาน่าสนใจแล้วก็ช่วงบินไหนที่เขาจะประหยัดมากที่สุด
อือฮึ แหมเรื่องราวของธุรกิจนะครับในซิดนีย์ยังมีเยอะเลยนะครับแล้วก็ยังทำเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวด้วยนอกจากขายตั๋วเครื่องบินนะครับต้องขออนุญาตคุณปาล์มสนทนาต่อในเทปหน้า
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณก่อนครับกับผู้จัดการทัวร์นะครับบริษัทจำปีทราเวลครับคุณวีรพันธ์วิบูลย์พันธ์ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ในพระพุทธศาสนาแม้จะมีคำสอนมากมายหลายระดับ ถึงกระนั้นท่านก็ไม่เคยมองข้ามหลักคำสอนระดับเศรษฐกิจ เช่น พระองค์ได้ตรัสสอนเรื่องหลักสำหรับการเป็นนักธุรกิจชั้นนำเอาไว้ด้วย พระองค์บอกว่าใครอยากเป็นนักธุรกิจชั้นนำอย่างน้อยต้องมีคุณสมบัติ 3 ประการ 1. ต้องมีวิสัยทัศน์ คือรู้จักมองการไกล 2. ต้องเป็นคนที่เป็นนักบริหารจัดการชั้นเยี่ยม คือบริหารจัดการคนเป็น บริหารจัดการธุรกิจเป็น และ 3 ต้องเป็นคนที่ รู้จักมีเครือข่ายความสัมพันธ์กับคนอื่นมากมายให้กู้หนี้ยืมสินมาลงทุน เพราะต่อให้เก่งยังไงก็ตามก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จลำพังตัวคนเดียว แต่ถ้าเรามีเพื่อนมากมายอยู่ในวงการต่างๆ เราก็จะมีแหล่งเงินทุน เราก็จะมีแหล่งทรัพยากรมากมายให้กู้มาลงทุนทำธุรกิจ ฉะนั้นใครอยากเป็นนักธุรกิจชั้นนำก็ลองนำเอาคุณสมบัติ 3 ประการนี้ไปใช้ ย้ำกันอีกสั้นๆ ครั้งหนึ่งว่า 1. มีวิสัยทัศน์ 2. เป็นนักบริหารจัดการที่ดี และ 3 มีกัลยาณมิตร
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สถานกงสุลใหญ่ในนครชิคาโกสหรัฐอเมริกาค่ะ และท่านทรงพลสุขจันทร์ท่านกงสุลใหญ่ในชิคาโกก็อยู่กับเราที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เอมี่อยากจะขอถามว่า ท่าน ชุมชนไทยในชิคาโกเนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไงกับสถานกงสุลใหญ่บ้างคะ
ครับก็ชุมชนไทยที่นี่เนี่ยก็ มีการรวมตัวกันเป็นสมาคมชมรมนะครับ ประมาณ 20 สมาคมนะครับก็ถือได้ว่าเยอะนะครับสมาคมตามสาขาอาชีพต่างๆนะครับซึ่งแต่ละสมาคมเนี่ยท่านก็มีกิจกรรมนะครับท่านมีกิจกรรมประจำปีอะไรของท่านนะครับท่านจัดกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวม อยู่เรื่อยๆนะครับบางทีก็จัดกิจกรรมเกี่ยวกับ การฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องชุมชนไทยจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับสถานกงสุลใหญ่เนี่ยก็มีบทบาทในการสนับสนุนนะครับกิจกรรมของชุมชนไทย ในลักษณะที่ เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมนะครับเราก็จริงเราก็มีงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่งถ้าเผื่อชุมชนไหนเนี่ยต้องการที่จะทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมเนี่ยก็ทำข้อเสนอเข้ามาได้แล้วก็จะมีเงินสนับสนุนให้ตามสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับ พี่น้องประชาชนไทยที่นี่นอกเหนือไปจากผมก็ต้องไปร่วมงานกับ ชุมชนต่างๆนี่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะจัดที่วัดหรือจัดที่โรงแรมหรือสถานที่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยผมก็มักจะได้รับเชิญไปร่วมงานซึ่งก็ยินดีที่ได้ไปพบกับพี่น้องชุมชนไทยและพบปะสังสรรค์กันในโอกาสต่างๆครับ
ค่ะ อย่างที่เห็นก็คืองาน Health Fair ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับงาน Health Fair นี้ก็เป็นงานของสมาคม ไทยนะครับอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์นะครับแล้วก็สมาคมพยาบาลนะครับแล้วก็สถานกงสุลก็ไปออกส่งทีมกงสุลสัญจรให้บริการที่วัดธรรมารามนะครับงานนี้ก็เป็นงานสำคัญที่พี่น้องคนไทยเนี่ยมารับบริการตรวจสุขภาพตรวจเลือดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตรวจฟรีครับตรวจฟรีอันนี้ก็เป็นงานใหญ่ประจำปีซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องคนไทยเป็นจำนวนมากในขณะเดียวกันสถานกงสุลเนี่ยก็ส่งทีมของเราไปให้บริการกงสุลสัญจรนะครับเหมือนเรื่องของพาสปอร์ตเรื่องของเอกสารการรับรองอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ณจุดนั้นจุดเดียวเลยครับ
ตรวจฟรี ท่านเคยทราบไหมคะว่ามีปัญหาอะไรที่ ควรจะนำเสนอ แล้วก็มีข้อแนะนำอะไรให้กับชุมชนไทยในชิคาโกบ้างคะ
ก็อย่างการติดต่อ กับสถานกงสุลใหญ่เนี่ยนะครับคือเนื่องจากบางทีเนี่ยก็ชุมชนที่ไทยที่เนี่ยก็อยู่กันอย่างกระจัดกระจายนะครับคือเราคงไม่สามารถที่จะ reach out ออกไปทุกแห่งได้เวลาเรามีข้อมูลข่าวสารหรือต้องการประชาสัมพันธ์ใดๆนอกจากประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ผ่าน Facebook แล้วเนี่ยเราก็มักจะไปทำที่วัดนะครับซึ่งวัดแล้วก็ที่โบสถ์นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นศูนย์รวมของพี่น้องชุมชนไทยที่นี่นะแต่สำหรับท่านที่ไม่ได้เข้ามาใช้ระบบ เว็บไซต์หรือ Facebook เนี่ยอันนี้มันก็อาจจะทำให้ข้อมูลข่าวสารไปไม่ทั่วถึงนะครับผมก็อยากจะขอร้องถ้าเผื่อท่านได้สามารถเข้ามา register นะครับกับเว็บไซต์ของเรานะครับ register หมายความว่าที่อยู่อะไรต่างๆของท่านเนี่ยเวลาเรา มีข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราสามารถจะส่งไปทางอีเมลให้ท่านได้คือในกรณีที่เรามีข้อมูลเกี่ยวกับคนไทยที่อยู่คนไทยต่างๆเนี่ยอย่างกรณีที่จะมีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนี่ยก็จะเป็นการสะดวกที่ท่านจะได้รับแจ้งสิทธิอะไรต่างๆของท่านนะครับ
แล้วการที่คนไทยจะมาลงทะเบียนที่กงสุลใหญ่มีวิธีกี่วิธีบ้างคะ
จริงๆก็ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีนะครับคือไม่ต้องท่านก็ไม่ต้องเดินทางมาท่านก็ลงทะเบียนว่าท่านชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเลขประจำตัวประชาชนอย่างไรอันนี้มันก็ คือลงแค่นั้นใช้เวลา3 นาทีก็จะมาข้อมูลท่านก็จะมาปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลคนไทยของเรานะครับ
ขอกรุณาให้ชื่อเว็บไซต์ของสถานกงสุลด้วยค่ะ
เว็บไซต์ก็จะเป็น Royal Thai Consulate Chicago ครับ .org ครับ
ค่ะ เข้าไปท่านก็จะเห็นเมนูนะคะอยู่ใน section ของลงทะเบียน
ครับโรงเรียนคนไทย
ค่ะ ขอช่วยสนับสนุนให้ช่วยกันมาลงทะเบียนด้วยค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้รายการเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณท่านกงสุลใหญ่อีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
กลับเข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนค่ะ ไปดูปฏิทินแรกกันก่อนนะคะว่ามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
ใช่ครับปฏิทินแรกของเราวันนี้เริ่มกันที่สาธารณรัฐเช็กนะครับแต่ด้านของนายวิทยวัฒน์ศรีวิหกเอกอัครราชทูตณกรุงปรากก็พร้อมด้วยกับท่านผู้หญิงอิสราบุรณศิรินายอนุชาเสมารัตน์หัวหน้าฝ่ายบริหารงานพิเศษสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็ได้มีการเข้าเยี่ยมชมและสนับสนุนโครงการที่จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมกิตติวงศ์ที่กรุงปรากของสาธารณรัฐเช็กด้วยครับ
มาถึงช่วงของปฏิทินที่2นะคะไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ คุณอุไรพันธ์บิงมันนะคะก็ประชาสัมพันธ์มาว่าขอเชิญร่วมงานไทยบันเทิงค่ะ โดยรายได้นะคะก็จะนำไปสมทบทุนสร้างวัดธรรมวุปเปอร์ทาวน์เมืองวุปเปอร์ทาวน์ค่ะ โดยงานนี้จัดขึ้นที่ฮาเล่เอเวนพุงถนนดอยชริงนะคะในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเวลา 02:00 ของวันใหม่กันเลยนะคะ พร้อมกับชมการแสดงวัฒนธรรมไทยแบบตระการตา และสนุกสนานกับวงดนตรีตะวันดำจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ งานนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ใครที่ว่างไปกันได้ค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเราส่งเข้ามาได้ครับที่อีเมล address thaioversea1@gmail.com ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมเราสองคนลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย